昨年はね、すごく悔しい思いをして優勝を逃がしてしまいましたけど、今年は王者奪還目指してしっかり準備してきました。
AXCR สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ Asia Cross Country Rally ครับหนึ่งในการแข่งขันที่เขาบอกว่าโหดที่สุดของทวีปเอเชีย รายการนี้แหละครับเป็นบทพิสูจน์นะครับของทั้งรถคนเรื่องของความสามัคคีของคนในทีมทั้งหมดที่จะร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคไป วันนี้ก็พามาดูเรื่องของทีม Mitsubishi Ralliart ต้องบอกว่า Mitsubishi Ralliart เนี่ยห่างหายจากวงการมอเตอร์สปอร์ตในประเทศไทยไป สิบสาม ปีได้ แล้วก็ย้อนกลับมาในปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับกลับมาพร้อมกับตำแหน่งแชมป์ในประเภท Overall โดยคนที่ได้แชมป์ก็คือชัยพลโยธาในปี สองพันยี่สิบสาม ครับแม้ว่าจะพลาดในตำแหน่งแชมป์ของ Overall ไปแต่ว่าในประเภททีมนะครับ Mitsubishi Ralliart ก็คว้าประเภททีมตำแหน่งแชมป์มาครองได้ แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ ก็มีเรื่องของบทพิสูจน์นะครับในเรื่องของทั้งรถและคนที่ได้สร้างเรื่องของการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆให้เห็นกัน ปีนี้ครับเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ทางทีมบอกว่าหมายมั่นปั้นมือครับว่าทั้งตำแหน่งแชมป์ Overall แล้วก็ตำแหน่งแชมป์ประเภททีมนะครับแต่ว่าความน่าสนใจในปีนี้ต้องบอกว่าเป็น combination รถแข่งที่ใช้ทั้งหมด All New Mitsubishi Triton ทั้ง สาม คันเนี่ยเป็นรถที่ผลิตจากโรงงานในประเทศไทย พื้นฐานก็คือเหมือนรถ Triton ที่เราขับกันอยู่บนถนนทั่วๆไปนี่แหละ มีการเอามาพัฒนาปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับทั้งในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ในเรื่องของระบบเกียร์แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักน้ำหนักต่างๆเนี่ยเพื่อให้เหมาะกับการแข่งขันมากยิ่งขึ้นครับไฮไลท์ปีนี้นะครับนอกจากรถ สอง คันก็คือหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้า และ หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยอยากให้ดูอีกคันนึงคือหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปด นะครับหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปด เนี่ยมีนักขับชาวญี่ปุ่นครับความพิเศษของรถคันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถที่ใช้เกียร์อัตโนมัติ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็น Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู สองคันนี้ก็จะเป็น Full Time นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ว่าอันนั้นเนี่ย เรียกว่าแทบจะยกรถที่วิ่งอยู่บนถนนที่ผู้บริโภคคนไทยซื้อใช้ทั่วๆไปเนี่ยมาใช้เลยก็ว่าได้นะครับนั้นเดี๋ยวปีนี้ต้องดูครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวรอเชียร์กันดูครับว่าปีนี้ประสิทธิภาพนะครับสมรรถนะของทั้งคนทั้งรถอย่างที่ผมบอกระยะทางมากกว่า สามพัน กิโลเมตรนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะนั้นร่วมส่งแรงใจไปเชียร์ทีม Mitsubishi Ralliart กันครับ แน่นอนครับมากับการแข่งขัน Asia Cross Country Rally แบบนี้นะครับทีม Mitsubishi Ralliart มา full team แบบนี้นะครับมิสเตอร์มาซูโอกะซังนะครับมาแน่นอนครับนี่เป็นตำนานนะครับแชมป์แรลลี่ดาก้าสองสมัยนะครับก่อนอื่นก็ต้องคุยกันก่อนนะครับว่าปีนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงไปบ้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับรบกวนถามคุณมาซูโอกะซังหน่อยครับว่าปีนี้การเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างครับ
はい、今年の準備はどうでしょうか。
はい、あの昨年はね、すごく悔しい思いをして、あの優勝を逃がしてしまいましたけど、今年は王者奪還目指してしっかり準備してきました。
ถามถึงเรื่องรถหน่อยครับ ยังคงคอนเซปต์เดิมไหมครับ เพราะตั้งแต่ Mitsubishi Ralliart ร่วมการแข่งขัน AXCR เนี่ย หลายคนบอกว่าพยายามทำรถที่เป็น production เอามาสู่สนามแข่ง แล้วก็พัฒนาต่อยอด ปีนี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
やっぱりあの方向性は一緒です。で、昨年ね、やっぱりあのいろいろあの課題点を克服して、さらに車の信頼性とハンドリング、サスペンションを今年強化してまいりました。
ถามถึงแนวคิดหน่อยครับ ความท้าทายทำไมปีนี้ถึงมีรถที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนที่เหมือนกับระบบขับเคลื่อนที่ขายปกติทั่วไป Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู เอามาทำการแข่งขันด้วยมั่นใจขนาดไหนครับ
はい、あのやっぱり我々はこのアジアクロスカントリーラリーを、まあ、車作りの、まあ、参考にする場所っていうのと、やはりあのお客様に近い車で出走させるっていうことが目的でやっております。
ความคาดหวังในปีนี้ครับ อยากรู้ว่ามีความคาดหวังขนาดไหนครับ
うん、今年の目標はどうでしょうか、期待値とか。
はい、ありがとうございます。今年はもうね、とにかく我々は総合優勝を目指して頑張ります。
นี่นะครับ เป็นทางสารนะครับจากทางทีม Mitsubishi Ralliart นะครับยังไงติดตามเชียร์กันนะครับ และที่สำคัญเลยผมอยากให้ดูรถหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าไฮไลท์มากๆนะครับ ทั้งระบบเกียร์ระบบขับเคลื่อนนะครับ เหมือนกับที่คุณใช้อยู่บนถนนปกติทั่วๆไปเนี่ยส่งแรงใจไปเชียร์ทีม Mitsubishi Ralliart กันครับ วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
はい、Thank you very much.
วันนี้อยู่กับทางพี่ป้อมนะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมที่ดูแลในทีมของ
ครับผม
Mitsubishi Ralliart นะครับ ต้องถามพี่ป้อมอย่างนี้ครับ
ครับผม
จากข้อมูลที่ได้รับเนี่ยบอกว่ารถในทีมเนี่ยมี สาม คัน
อ่าฮะ
โดยที่เบอร์ หนึ่งศูนย์ห้า กับ หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยมีการ modify แบบหนึ่ง
อ่า
แล้วเบอร์ หนึ่งหนึ่งแปด เนี่ยซึ่งเขาบอกว่าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมีการ
อ่า
modify เตรียมรถอีกแบบหนึ่ง มันแตกต่างกันยังไงครับพี่ป้อม
อ่า ก็คืออ่าอย่างแรกเลยก็คือตามที่ที่เกริ่นมาก็คือเรื่องระบบเกียร์นะครับสองคันเนี้ยอ่าจะเป็นระบบเกียร์ที่เป็นถ้าเราเรียกภาษาชาวบ้านก็เกียร์ธรรมดา
ครับ ครับ
manual transmission แต่ว่ามันเป็นเกียร์ sequential สำหรับแข่งขัน
อืม ครับ
นะครับคืออันนี้ก็จะเป็นเกียร์สเปคเดียวกับปีที่แล้ว
อืม
แต่ปีเนี้ยไอ้คันเนี้ยอ่าเรายังไม่เคยทำเกียร์ automatic มาแข่งขันเราก็เลยคุยกันกับทาง
ครับ
เอ็ม เอ็ม ซี ว่าโอเคไหมถ้าเราจะลองทำ เอ็ม ซี ก็โอเค
อืม
นะครับเราก็เลยทำเป็นเกียร์ automatic มาลองนะครับ
แปลว่าก่อนหน้าเนี่ยเราไม่เคยมีรถเกียร์ออโต้เป็นรถแข่ง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นครั้งแรก
นี่เป็นคันแรกใช่
ที่เราทำเกียร์ออโต้เข้ามาแข่งนะครับ
ใช่
แล้วมันมีความแตกต่างกับรถที่ขายกันอยู่ที่ชาวบ้านใช้ยังไงบ้างพี่ป้อม
อ่า เอาจริงๆเลยเนี่ย ต่างกันส่วนหลักๆ แทบไม่ต่างกัน
ครับ
นะครับ ตัวเกียร์เลย gearbox เนี่ยก็คือเหมือนกับรถ production ที่เราขับกันทั่วไปเนี่ยครับที่ลูกค้าทุกคนมีเหมือนกันมีเหมือนกันใช่ครับ
ผมไปซื้อที่โชว์รูม ปกติเหมือนกัน ครับ
ส่วนที่ต่างก็จะเป็นเรื่องการระบายความร้อนของน้ำมันเกียร์
อืม
ซึ่งอพอเราเอามาใช้แข่งปุ๊บเนี่ยระบบระบายความร้อนก็จะโดนปรับปรุงขึ้น
ครับ
นะครับ เราก็จะมีติดตั้ง oil cooler เพิ่มด้านหลังรถนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือโปรแกรมที่จะใช้ควบคุมเกียร์
อืม
automatic
อืม
นะครับก็จะเป็นกล่องเขาเรียกกล่องเกียร์ละเอาภาษาชาวบ้านเราเรียกกล่องเกียร์นะครับ
ครับ
กล่องเกียร์เนี่ยเป็นกล่องที่โดนโปรแกรมมาใหม่จากบริษัท Aisin Aisin ก็คือผู้ผลิต
ผู้ผลิต
ใช่เขาก็จะให้โปรแกรม
คือให้มันให้เหมาะสมกับการแข่งขัน
ใช่ใช่ใช่
ครับ ส่วนระบบขับเคลื่อนล่ะครับพี่ป้อม
ระบบขับเคลื่อนเหมือนโรงงานเป๊ะเลย เป็น four wheel drive มี
ก็คือ
four wheel high speed มี four wheel high speed ล็อกหน้าล็อก four low lock four high lock เหมือนกันเลย
ครับ เพราะนั้นก็เหมือนกับรถที่ขายปกติทั่วไปเลย
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยครับ
ไม่ได้มีอะไรมาเพิ่มเติมเสริมเข้าไปเลย
ไม่มีไม่มี ซึ่งซึ่งจากสเปคเนี้ยเราก็ได้เอาไป test มาก่อนหน้านี้แล้ว น่าพอใจมาก
ผมกำลังถามเลยว่าผล test เป็นไงครับ ระยะทางที่พี่ป้อมลอง test มา
โอ้เรา test อยู่หกเจ็ดวัน
ครับ
ระยะทางโดยรวมอ่ะไม่มากนัก เพราะว่าเส้นทางที่เราใช้ test เนี่ย มันไม่ได้ทำความเร็วได้ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบแต่มันเป็นทางลักษณะที่คล้ายคลึงกับทางที่เราจะต้องไปแข่ง
ครับ เน้นความโหดลองทดสอบดู
ใช่ใช่ใช่ happy เลยผ่านได้ด้วยดี
นะ ครับนะเอาก็เดี๋ยวรอนะครับติดตามดูกันนะครับ ผลงานของรถหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดอย่างที่พี่ป้อมบอกนะครับ เกียร์นะครับพื้นฐานเหมือนรถ production เลย
ใช่ครับ
ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู เหมือนกับที่คุณซื้อไปใช้งานปกติทั่วๆไปเลย แล้วเดี๋ยวมารอดูผลการแข่งขันกันวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.